สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกับยายรีวิถีเกษตรนะคะก็จะมาแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของเฮานะคะพี่น้อง จากที่เฮาลงคลิปกล้วยเนาะกล้วยเฮาเฮ็ดกล้วยนำ้หว้าพระเทพนะคะกล้วยนำ้หว้ามะลิอ่องนะคะแต่มื้อนี้เฮาสิมาแปรรูปกล้วยนำ้หว้าพระเทพมาเบิ่งกล้วยเฮานะคะพี่น้อง กล้วยเฮาที่เฮาเลือกมาแปรรูปนี่เป็นกล้วยที่เหมือนตกเกรดเนาะคือบ่สามารถเอาไปขายกินสดได้จังซี่แหมค่ะ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดแปรรูปเป็นกล้วยอบแห้งเฮาแหมค่ะอบธรรมชาตินะคะ อันนี้คือกล้วยที่เฮาเลือกมาเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็จะปล่อยให้เขาสุกประมาณนี้เพื่อที่จะให้เขาฉ่ำนี่สิแหมค่ะเนาะกล้วยสุกใหม่ๆเฮาสิบ่มาเฮ็ดก็สิเป็นกล้วยที่งอมจักหน่อยเห็นบ่ค่ะเป็นดำๆข้อดีของกล้วยพันธุ์พระเทพเด้อค่ะพี่น้อง แม่นสุกงอมบัดนี้มันก็จะบ่เละเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะสิปอกให้เบิ่งเนาะกล้วยพันธุ์พระเทพหลังจากที่มันสุกงอมๆจังซี่เห็นบ่เปลือกเขาสิบางบักคักเลยค่ะพี่น้องบางบักคักเลยเห็นบ่บางบางค่ะแต่ว่าพอปอกออกมาขาวคอนลอนอยู่จังซี่ค่ะพี่น้องเนี่ย ขาวเลยนะคะบ่ดำบ่เละนะคะอันนี้คือข้อดีของกล้วยพันธุ์พระเทพเนาะอันนี้คือผลผลิตอันนี้เป็นมันตกเกรดโดยที่บ่แม่นมันเสียหายเด้อพี่น้องแต่ว่ามันหน่วยน้อยเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นไปกินจังซี่แหมค่ะ ค่ะ เฮาก็เลยเป็นนั่น เอามาแปรรูปเนาะบัดนี้นี่กล้วยหน่วยจังซี่เฮาก็สิประมาณว่าพอลังปอกจังซี่แล้วเฮาก็สิมาตัดนะคะมาตัดแบ่งซีมาเบิ่งเฮาตัดแบ่งซีประมาณซี่เด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ตัดแบ่งซีเนาะตัดเป็นแบ่งซีประมาณจังซี่นะคะเฮาเฮ็ดตอนน้อยๆจังซี่เพื่อว่าเวลาเฮาอบแห้งเนี่ย มันจะเฮ็ดให้อันแห้งเร็วนะคะลดพลังงานเนาะค่ะพี่น้องเพราะเฮาใส่ตู้อบลมร้อนไหมค่ะมันก็สิประหยัดไฟจังซี่แหมค่ะคันเฮาอบเป็นหน่วยคือของเพิ่นเนาะที่เพิ่นอบเพิ่นใช้พลังแสงอาทิตย์จังซี่แหมค่ะเฮาก็เลยสำหรับของเฮาเนาะเพื่อควบคุมคุณภาพบ่ให้มันปนเปื้อนจังซี่แหมค่ะเราก็ควบคุมให้ได้จังซี่เฮาก็เลยใช้พลังงานไฟฟ้าเอาเนาะแล้วก็เป็นเตาอบลมร้อนแหมค่ะที่เฮาใช้เนาะค่ะ บัดนี้นี่ เฮามาเบิ่งเนาะเฮาแบ่งเป็นจังซี่แล้วบัดนี้การเตรียมก่อนที่เฮาสิเอาไปอบเนี่ยเฮาก็สิมาล้างซะก่อนนะคะล้างเยื่อเมือกที่มันเป็นเขาเอิ้นยางกล้วยนะคะพี่น้องถึงมันสุกปานใดเขาก็สิมียางอยู่นะคะยางตัวนี้จะเฮ็ดให้กล้วยเฮาแหล่ว่าเถาะ เฮาก็เลยต้องมาล้างนะคะล้างด้วยน้ำเกลือไหมคะเฮาจะใส่เกลือถุงนึงนะคะถุงแบบนี้จังซี่ล่ะค่ะต่อน้ำ3 ลิตรนะคะเราก็เอาลงเลยนะคะพี่น้อง เอาลงเนาะเอาลงเลยนะคะ เราก็คนให้เขาละลายนะคะอันนี้คือการเตรียมน้ำเกลือเพื่อที่จะล้างกล้วยก่อนอบนะคะอันนี้คือมันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องที่ให้กล้วยอบของเฮาเนี่ย บ่แหล่เนาะเพราะว่าเขาจะล้างกล้วยให้มันบ่แหล่ล้างยางกล้วยออกจังซี่ไหมคะ นะคะเราก็ล้างมันสิมีปกติเวลาเฮาปอกกล้วยมันก็สิมี เปลือกกล้วยอ่อนๆที่มันติดอยู่ไหมคะที่มันเหลืออยู่เฮาก็จะมาล้างนะคะพี่น้อง ล้างออก นะคะ ซาวออกเนาะล้างใส่น้ำเกลือนี่แหละเขาก็จะออกนะคะ นะคะพี่น้อง อันนี้คือวิธีการของยายรีเนาะของวิธีดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้นะคะ แรงบันดาลใจที่เฮามาเฮ็ดแบบนี้นะคะ พี่น้องที่ว่าเฮาปาดกล้วยที่เป็นซีกน้อยๆจั่งซี้ คือเฮาคิดพ้อตอนเฮากินกล้วย อันแม่ป้อนตอนน้อยๆแหมค่ะพี่น้องเพิ่นตากแดดเนาะตอนนั้นเนาะมันก็แห้งเร็วเดะ แล้วเวลาเฮากินจั่งซี้มันสิได้อารมณ์เนาะเพราะว่าเป็นกล้วยอันน้อยๆจั่งซี้แหมค่ะ กินมันก็สิ ประมาณว่ามันสิกรอบบ่แม่นกรอบดอกเนาะมันสิแห้งพอดีจั่งซี้แหมค่ะ นะมันก็สิบ่ค่อยนั่นปานใด แห้งไวแล้วก็เก็บได้โดนนำจั่งซี้แหมค่ะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเราเนาะที่เราเฮ็ดเราก็จะเอามาใส่ตะแกรงอันนี้เป็นตะแกรงสแตนเลสของเครื่องอบแห้งเราเด้อค่ะพี่น้อง เฮาสิไปอบเดี๋ยวเฮาสิอบให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาเรียงให้เรียบร้อยก่อนสิพาไปอบนะคะพี่น้อง หลัง เดี๋ยวเด้อพี่น้องมาที่นี่เฮาเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบัดนี้สิพาไปอบนะคะ ค่ะเฮาสิเอาไอ้กล้วยเข้าตู้อบเด้อค่ะพี่น้องเฮามีตู้อบนะคะอันนี้เป็นตู้อบลมร้อนของเฮาเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็สิเอาเข้าตู้อบเลยนะคะ ตู้อบลมร้อนนะคะ โอเคค่ะ พอดีมันจะต้องเปิดเราก็มาตั้งเครื่องเปิดเครื่องนะคะพี่น้อง เปิดเครื่องเราก็มากดอุณหภูมินะคะ กดอุณหภูมิ แล้วก็ตั้งเวลานะคะพี่น้องเราก็สิอบ6 ชั่วโมงนี่แหละ ค่ะ หลังจากเปิดเครื่องอบเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องมื้ออื่นเช้าเราก็พ้อกันนะคะเราก็จะอบไว้จั่งซี้มื้ออื่นเช้าเราก็จั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิถ่ายคลิปตอนเอาออกให้เบิ่งนะคะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดนะคะโอเคค่ะ